กุ้งมังกรอบเนยกระเทียม ไอเทมจากกล่องสุ่มทะเล เชื่อไหมว่าจานเนี้ยแค่100นิดๆค่ะ อบเนยกระเทียมหอมๆราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ไปดูวิธีทำกันเลย
มาแล้วค่ะ กุ้งมังกร อันนี้อิ่มสั่งมาจากกล่องสุ่ม 1,000 บาทนะคะ เขาก็มีกุ้งมังกรมาให้ ตัวก็ไซส์ประมาณหนึ่งนะ ประมาณ 8 ตัวโลประมาณนั้นนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ แล้วก็อิ่มมีคำนวณไว้ให้ด้วยจริงๆว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากดูก็เดี๋ยวอิ่มจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะ เอากุ้งมังกรมานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้
ใช้มือบิดเพื่อที่จะแยกส่วนหัวกับตัวออกจากกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาเนื้อกุ้งมังกรออกมาค่ะ
ชืบ ผ่ากลางเงี้ยค่ะ เปลือกเขาค่อนข้างแข็งนะคะเพื่อนๆใช้กรรไกรจะสะดวกกว่ามีดนะเราก็ค่อยๆเอานิ้วดันเขานะคะ แล้วก็เอาเนื้อออกมาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาคลุกตัวเนยกับกระเทียมที่เราทำไว้แล้วนะ โอ้เนื้อเยอะเหมือนกันนะ เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ฮึบ โอเค ออกมาแล้วค่ะ โอ้ มีมันด้วย มันกุ้ง ต่อมาเราก็มาสับกระเทียมให้ละเอียดกันนะคะเพื่อนๆ อิมก็จะใช้เป็นกระเทียมกลีบใหญ่นะคะ จะได้หั่นง่ายๆเนาะ แล้วก็เราไม่ต้องการกลิ่นที่แบบว่าแรงแล้วก็เยอะเกินไปโอเค แล้วก็สับให้ละเอียดเลยค่ะโอเค ละเอียดแล้วประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปผสมกันค่ะอิมจะใช้เนยที่วางอุณหภูมิห้องให้นิ่มแล้วนะคะ เอามาผสมนะ จะได้ผสมง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ที่เราสับไว้แล้วแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็เอามาคลุกเนยกันเลยค่ะ เนยเหมือนจะชุ่มๆเยอะไปนิดนึงนะ อันนี้ก็ใช้เท่าที่พอดีนะคะเพื่อนๆ ใครชอบมากชอบน้อยก็จัดเลย แต่อิมชอบเนยกระเทียมหอมๆ อิมก็จะใส่ลงไปแบบนี้ โอเค ตรงกลางตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวอิมเอาตัวกุ้งเนี้ยค่ะ เอาตัวเปลือกมันนะ มาวางเป็นฐานเป็น prop อย่างนี้ แล้วก็ยัดเข้าไป คือไม่ต้องยัดลึกมากค่ะ วางให้เขาแบบอยู่ข้างบนจะได้โชว์สวยๆเนาะ เนี่ย ประมาณนี้ โอเค ตรงหัวนี้เราก็จะใส่ตัวเนยกับกระเทียมก็ได้นะคะ จะได้กลิ่นหอมๆ แล้วก็ยัดเข้าไปประมาณนึง นี่ค่ะ อิมจะปรุงรสเพิ่มนะคะ ด้วยตัวกระเทียมแล้วก็ตัวเกลือนะคะ ที่เขาผสมกันป่นๆแบบนี้นะ โรยไปที่ด้านบน แล้วก็ตรงหัวตรงนี้ด้วย แล้วก็จะใช้พริกไทยป่นด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเอาไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันจ้า วางลงไปเลยนะคะ กุ้งมังกรกุ้งเขาจะสุกเร็วนะคะ แล้วก็ตัวไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นอิ่มจะใช้ไฟอยู่ที่ 160 ค่ะ แล้วก็จะตั้งเวลาไว้ที่ 10 นาทีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครใช้ไซส์เล็กหรือใหญ่กว่านี้นะคะ ก็ต้องปรับลดเวลาเอานะ
ระหว่างนี้ไปทำน้ำจิ้มแซ่บๆกันค่ะ
ปั่นพริกกันนะคะ อิ่มจะใช้พริกเขียว 40 กรัมนะ แล้วก็จะใส่พริกแดงอีก 60 กรัมนะคะ รวมทั้งหมดเป็น 100 กรัม หรือว่าถ้าใครชอบเผ็ดเพื่อนๆก็ปรับได้อีกนะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมอิ่มจะใส่อีก 30 กรัม ก็ใส่กระเทียมดองอีก 2 หัวนะคะ หรือว่าประมาณ 30 กรัมนะ แล้วก็รากผักชีอีก 3 รากนะคะ โอเค แล้วก็มาปั่นกันค่ะ มาทำน้ำจิ้มกันนะคะ อันนี้อิ่มจะใส่น้ำมะนาวนะ น้ำมะนาวคั้นสด 150 กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ อีก 50 กรัม ตามด้วยน้ำกระเทียมดองอีก 10 กรัมค่ะ แล้วก็เกลือป่นอีก 1 ช้อนชานะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้เกลือละลาย
จากนั้นก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวที่ละลายกับน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อจะได้คนง่ายๆ อิมจะใส่ไปประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชิมอีกทีค่ะ
แล้วก็ใส่เครื่องที่เราปั่นไว้แล้วค่ะ แค่กลิ่นก็แซ่บแล้วค่ะเพื่อนๆ ว้าว ต่อมานะคะก็จะใส่น้ำตาลทรายนะ แล้วก็คนให้ละลายเข้ากันค่ะ
ต่อมานะคะก็ใส่ผักชีซอยลงไปนะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มปลาหมึกหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บ ครบเวลาแล้วจ้า เสร็จแล้วค่ะทุกคน หอมกลิ่นเนยกระเทียมมากๆเลยค่ะ สุกกำลังดีด้วยนะคะ สีสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ กุ้งมังกรตัวนี้ไซส์ประมาณ 8-10 ตัวโลค่ะ ตัวไม่ใหญ่มากนะคะ อิมคำนวณราคาตกตัวละประมาณ 140 บาทค่ะ ช่วงนี้ที่ร้านอาหารยังเปิดตามปกติไม่ได้ พวกแพปลาต่างๆ ก็จะเอามาขายราคาถูกกว่าปกติค่ะ เนื้อกุ้งมังกรจะหอมกลิ่นเนยกระเทียมมากๆเลย เนื้อเยอะกว่ากุ้งตัวเล็กนะคะ แล้วก็มีความเด้งกรุบค่ะ ยิ่งทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยจะยิ่งแซ่บมากๆเลย ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงท้ายคลิปนะคะ อุ๋มอิ๋มยังมีไอเดียเมนูหม้อทอดไร้น้ำมันและเมนูที่ทำง่ายๆให้ติดตามกันอีกเพียบเลย ฝากกด subscribe ติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะเอาของอร่อยๆมาฝากกันอีกค่ะ บ๊ายบาย